สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกสิพามากินข้าวเที่ยงครับ ช่วงพักเที่ยงเนาะ กินข้าวเที่ยงอยู่บ้านครับมื้อนี้ เมนูก็ โอ้ หลายอย่างมากมายครับ อาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ แกงขี้เหล็ก ส้มตำ ไก่ต้มน้ำปลา ลาบปลา แกงคั่วไก่เนาะ ประมาณนี้ ผักสดๆ กรอบๆ ขาดบ่ได้ ตามด้วยหอมแดงกระเทียมครับ บ่แม่นของหวานเลยครับ เอ้า บ่หลายอย่างครับมื้อนี้ มาลงมือแซ่บกันเลยครับ ข้าวเที่ยงครับ กินอยู่บ้านครับ มื้อนี้บ่ได้ออกต่างจังหวัดเนาะ มา ขออนุญาตใส่มือเขาแล้วครับ ก่อนอื่นก็นี่แหละ ส้มตำ ครับ แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค แซ่บคือเอาพี่น้องเอ้ย นี่ลาบปลา หอมแดงหน่อย แก้ความดัน ต้านความดันเบาหวานได้คนละ หอมแดง ใส่ลาบปลา ตามด้วยดีปลาช่อน หรือหนานเถาเว่ย หนานเถาเว่ย มื้อนี้บ่ได้เอาดีปลาช่อนมา สมุนไพร ขมอำลำ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ครับ ช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะ เป็นช่องน้องใหม่ในวงการครับ เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ